สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ เดินทางขี่รถจักรมาคนเดียวพี่น้อง มาซื้อน้ำมันอยู่บันดาล เสียงรถ แดดแห้งพี่น้องจ้า มาซื้อน้ำมันให้ ลุงกากพี่น้องไอ้กาก ลาวซีอันนะ มาไทยนาเพิ่นเลยใส่ให้น้องมาซื้อน้ำมันมาซื้ออยู่บ้านท่าด่านพี่น้องสภาพก็คือ สายเดี่ยวเลย วันนี้ ซื้อน้ำมัน ถังใหญ่ๆเลยพี่น้องว่าน้ำมันอยู่ปั๊มอยู่บ้านดาว คือสิแม่นมันเบิดบ่หรือจังใดบุ ก็เลยให้มาซื้ออยู่บ้านด่าน บรรยากาศก็คือแบบแดดแห้งพี่น้องจ้า นี่น้ำมันของเรา กระตุกบักใหญ่ๆถังบักใหญ่ๆเลย ซื้ออยู่ สามแสนพี่น้องสามแสนกีบจักได้จักลิตรกูดาวก็ลืม ลืมเบิ่ง บรรยากาศระหว่างทาง ถนนแบบโล่งแห้งพี่น้อง บ่มีรถสวนเลย ระหว่างทางก็จะเป็นป่า แล้วก็ไร่นาพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้ว แถวบ้านดาวก็สิมีอยู่ปั๊ม อยู่แถวใกล้ก็คือจะเป็นอยู่ในบ้านมีหนึ่งปั๊มปั๊มน้ำมัน แล้วก็อยู่บ้านท่าด่านพี่น้อง ถ้าน้ำมันอยู่ปั๊มบ้านเฮาเบิดเฮาก็คือแล่นมาซื้ออยู่บ้านท่าด่าน ตอนนี้ก็สิฮอดแล้วจ้าสิฮอดบ้านดอนหวายแล้วพี่น้องในบ้าน บ้านคันธาจารย์นี่ก็สิเป็นซอยมาก็เป็นเฮือนคุณพี่สุปนีเฮือนลุงรอนเฮือนลุงขาว แล้วอีกทางแวะอีกทางหนึ่งก็จะเป็นทางแวะเข้าสวนหรือว่าโรงสีนั่นเองพี่น้องนี่ จะมีเฮือนแฝดสามหลังก็คือเฮือนลุงขาวเฮือนลุงรอนเฮือนลุงบาง นี่เข้ามานี่ก็จะเจอโรงสีแล้วก็บ้านหลังสีเขียว ต่อมาก็จะเป็นสวนหรือว่าเป็นทุ่งนาบ้านดาวนั่นเองจ้าพี่น้องฮอดแล้ว บรรยากาศตอนบ่ายๆแดดมาก ฮอดแล้วจ้า นี่ น้ำมัน พร้อมรถก็พร้อมผม อึ๊บ นี่ โอ้ลุงกาก อาในหันก็ พ่อใหญ่ทอดเราสิให้ดำนาใส่บ่เนาะหรือจั่งใดหรือเราสิเฮ็ดสวนบ่ นี่ นะ อยู่ข้างหน้าพักไว้แล้วแล่นไปผม แดดมากเลย เอาไปพุ่นบ้า อ่ะมาสิ อืม พายุบ่
เก้าหาเก้าหกเก้าเจ็ดมันมา
แจ้งอยู่ลูก
เขาบ่อยู่ว่านาง
ไปอยู่ ไอ้บางแล้ว
บ่หามันไว้มันมาไว้
เออ
โตมันย่อปอกแน่มาสิ ไอ้กลางรถสุดท้ายเลยสิ
พ่อใหญ่ทอน ก็
ที่ได้ได้เหยแตกถึงก็ได้ก่อใหม่แล้วเนาะ
อืมคือชุม
ตัวมันแตกมันแตก
คือชุมนี่แตกเนาะ
ยามัน ตัวมันบ่แตกกัน
ง่างก็ว่าสิง่างเอาไปแตกก็
อืม
ช่วยก็แตก ผมมันแปะซื่อเนาะ
โอ้มัน
แนวมันเนาะ
บ่ได้อันนั้นได้มันบ่ได้แห้งได้มันจอด
แนวมันบ่ได้อันนั้น ฮ้ายสบายฮ้อนแท้ มาส่งน้ำมันรถแล้วก็มาส่งน้ำมันคนพร้อมบัดนี้พี่น้อง ไปซื้อน้ำ ซื้อน้ำ ไปซื้อน้ำมาสั่นไปซื้อน้ำแข็งไปซื้อน้ำก้อนมาใส่น้ำให้ ไอ้กะ แล้วก็สิมีเอ็มร้อยน้ำเอ็มร้อยไปอยู่ลุมบุพี่น้องสองขวด ก่อนอื่นก็คนหิวแล้วสิมากินก่อน ฮ้ายฮ้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ตอนนี้อากาศเพิ่นกำลังดุดคัน เฮ็ดเป็นหน้าบ่ในนี่บัดนี้ ดำนาใส่บัดนี้พี่น้อง
อีกหน่อยหนึง เออเออเออพอ
พ่อใหญ่ทอนเป็นผู้สั่งการ
บ่ปลาไว้ก็เสียประโยชน์ซื่อๆเนาะ
อือ ป้าให้ยาเกิดซื่อๆอืม
มีแต่หาที่งอก มันสิไว้มันออก
<laughs> เฮาก็ได้ข่าวเพิ่มบัดนี้ ต่อไปกันเฮ็ดหมองนี่กันกินปันได เฮ็ดแต่ในนี่ก็กินปันไดข่าวก็ได้
อีกวันหนึ่งพอพอ
รอดมาหำเอาน้องแน่ไปเอาน้องแน่นี่รอดมานำขนาดนั้นทั้งในนั่น
อ่า
พอแล้ว
อืมอืม
ใส่ว่าใหญ่ทอดเป็นตะกล้อง
อืม อืม
เออนั่นแหละ
มาหากิน
โอเค เออ
นี่นี่ โอ้
ต้นละสิครับ
เอามันคือบ่ทำกัน
อืมจะก้อน คือจังหัวก้อนคือกัน
หนึ่งหกหนึ่งห้า
เออเออ
เฉพาะมุนเนี่ยได้กับ
อืมนั่นละ
โอ้ย ตายเลยพี่น้องเอ้ยสิตายแดด
ปลูกยังกับคือปลูกเขาตลาดห้องหับ ปลูกทุเรียนกับปลูกบุฟเฟ่ คือปลูกเป็นเรื่องกายครับ เศรษฐกิจอะไรดี ยางพารา ไปทางนี้ นี่ที่แท้ที่อยู่เลย พลาปลูกกลางก็ได้เรื่องอยู่เนาะ ปลูกหน้า หน้าก็ได้กินเขา ก็ได้ขายคุปี ให้ขายก็ได้
เอาเลยค่ะปุ๋ย
<laughs>
มาหาตัวนี้ ว่าหอมขี้หมู เกือบแม่นเป็นลมยังอันหนึ่งตัวนี้แตกแล้วค้นเอาพี่น้องแท่งบางนาวพ่อใหญ่ทอน เล่าก้อนอิฐก่อแล้วก็ปลูกต้นบางนาวพี่น้อง บางคนเป็นเพื่อจะเอาปอกห้องน้ำมันบ่ได้ผล <laughs> มันบ่ได้ผล เพราะมันเป็นไร่นาเนาะมันมีน้ำมันบวมน้ำพี่น้องบ่คือสวนนั่น ก็เลยง่ายออก แล้วสิไถเฮ็ดเป็นนาบัดนี้จงไว้แต่อินทผลัมคันมันรอดก็คือรอดคันมันตายก็คือแล้วไป <sighs> แล้วก็ให้กากดุดเป็นขั้นแล้วก็ไถพี่น้อง สองไอ้น้องพากันคนได้หอบ <sighs> ไปหากินน้ำได้บาทนี่ ไป นี่อันนี้เพิ่นก็สิดุดเป็นไร่นาบัดนี้ดำนาดำขาวใส่พี่น้องเอ้ย ตะกี้ก็เป็นสวนบางนาวคือกันบ่ได้พ้นคือกันละจ้ามันบวมน้ำ โอ้พ่อใหญ่ทอนนั่งยิ้มไปเปื้ออยู่ <laughs> ใส่พ่อใหญ่ทอนเป็นตากล้องให้วางหันพี่น้อง หากินน้ำก่อนจ้า